อยากดูครูเต้นโชว์อยากติดตามครูนะคะก็สำหรับใครที่สั่งซื้อเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวแอดมินส่ง ID Line ให้เดี๋ยว add ไลน์มาด้วยนะคะจะได้เชิญเข้ามากาแฟโบราณสวัสดีค่ะ พี่ๆทั้งหลายอย่าเพิ่งโทรเด้อใช้โทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่ง นะต่อนะคะ เหงื่อไหลแล้วอะไรเนี่ยกล่องเต็มห้องครูฝนเลยตรงไหนก็ ขอบคุณค่ะพี่พรค่ะคือมันบอกตรงเลยเต็มเลยเนี่ยคือแบบตรงแบบนั่นเอียนเลยอะไรครับตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับท่านชายนะคะ อึดแข็งยาวนานชะลอการหลั่งเรือล่มปากอ่าวหรือว่าท่านที่มีอายุบอกว่าเฮ้ย50ขึ้นไปนี่ ไม่ปึงปังเลยไม่อะไรอย่างเงี้ยพอจะมีตัวไหนที่แบบช่วยได้ไหมอ่ะแนะนำ X6 ครับนะคะฮาร์ดไอรอนของเราก็บอกอยู่แล้วแข็งอึดยาวนานแน่นอนนะคะการันตีเพราะว่าฝน test เองเป็นแบรนด์ของฝนเองนะคะคือแบบห่างหายกันไปก็ไป test ตัวนี้แหละค่ะ ใครอยากเห็นแบบผู้ test หรือว่าเฮ้ยครูไป test แล้วได้มีแบบ เฮ้ยแบบ test ให้ดูจริงเปล่า สั่งซื้อค่ะ2แถม2 590 บาทเข้าคลับฟรีนะคะซึ่งคลับนี้เป็นคลับส่วนตัวนะคะมีฝนคนเดียว เด็กเร่งแอร์ให้ครูฝนหน่อยสั่งไปแล้วครับ รอรับสินค้าขอบพระคุณค่ะ กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะห้องเล็กไปไหมครูฝนคุณพรพัชชัยต้องขยายแล้วแหละนั้นอุดหนุนฝนเยอะๆนะจะได้ขยายห้องกัน ก็ขอบคุณการสนับสนุนจาก FC และแฟนคลับที่เหนียวแน่นและรักฝนนะคะดังนั้น เงินก็ออกก่อนเดี๋ยวสั่งครับครูเดี๋ยวทักมาก่อนนะคะเดี๋ยวทักแชทไว้นะคะฝนจะได้ปักหมุดไว้นะคะจะได้จองโปรโมชั่นนี้ไว้นะคะโปรโมชั่นนี้ไว้ให้เลยเพื่อที่จะได้ดึงเข้าค่ะอย่างที่บอกว่าแต่ละวันมีคนเข้าขับเยอะมากนะคะสนใจเอ๊ะของครับครูพี่สมชายเดี๋ยวมีแอดมินทักเข้าไปนะคะทักแอดทัก แชทฝนมาหน่อยนะคะเดี๋ยวแม่แอดมินให้ความรู้ก็อย่างที่บอกร้านฝนนะผลิตภัณฑ์ที่ฝนขายทุกตัวเน้นให้ความรู้ควบคู่กับ การขายและดูแลหลังการขายตลอดการใช้ผลิตภัณฑ์ บ่มีหมองโล่งค่ะมือจะของอะเดี๋ยวตั้งพญาทั้งหานะใส่ที่หลักคะอยากให้ครูฝน ติด ต้อง X6 คอนเทนต์นี้ซื้อชอบอยากติดครูฝนต้อง X6 โอเคเยี่ยมเลย ขออนุญาตจิบน้ำค่ะ มาช่วยกันขายมาช่วยกันขาย ฝนรัก FC โคตรอย่างนี้แหละ รักมากนะคะที่แบบสนับสนุนนะคะแบบสั่งซื้อและอุดหนุ แล้วฝนก็อยากดูแลฝนเลยบอกฝนเน้นให้ความรู้บอกต่อนะคะ แต่อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองนะคะ ว่าบ่มีหมองโลกอาจจะไม่